ได้เวลาการออกเดินทางกับการปั่นจักรยานของพวกเราอีกครั้งหนึ่ง เราใช้เส้นทางสายวัดเพลงอัมพวา และเส้นทางนี้ยังคงสวยงามเสมอ วิถีชีวิตชุมชนของชาวตลาดน้ำอัมพวา เริ่มต้นกับเช้าวันใหม่อีกครั้ง ครับตอนนี้ผมและพี่สงนะครับ ก็เดินทางมาถึงตลาดน้ำอัมพวา และตรงจุดที่เราอยู่นี้ก็คือบริเวณของโฮมสเตย์นะครับ ก็จะเห็นว่ามีแขกมาเข้าพักนะครับ ลักษณะของครอบครัวนะครับ แล้วก็มาวันหยุดพักผ่อน วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ น่าสนใจมากครับ เป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามมาก บรรยากาศติดริมน้ำแม่กลองนะครับ วิถีชีวิตชุมชนของชาวตลาดน้ำอัมพวา ยังคงดำเนินไปอย่างเรียบง่ายและสวยงามเสมอ ติดตามรับชมตอนต่อไปได้ใหม่ที่นี่เร็วๆนี้ ไปไหนไปกัน น้ำมันไม่ต้องใส่